มีทางเดียวเท่านั้น ที่จะทำให้เรื่องจบลงโดยที่ตัวเองไม่ต้องไปขึ้นศาล ก็คือทำยังไงก็ให้ได้มีการยึดอำนาจกันก็แล้วกัน แต่ทั้งๆที่ โฆษกของกองทัพเขาแถลงนะ
ครับ
ว่ามีคนพยายามจะดึงทหารเข้ามายึดอำนาจแล้วไม่สำเร็จเขาจะไม่ยอมเป็นอันขาดเขาไม่ยึดอำนาจมันไม่มีผลดีมีแต่ผลเสียเขาพูดอยู่เท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่สิ้นความเพียรที่จะดึงให้เขายึดอำนาจ
นี่คือถ้าไปยึด ยึดอำนาจตามสนธิเนี่ย
นะ
ยึดอำนาจตามที่คนให้ไปวางผ้าอนามัยที่รอห้าเนี่ย
ครับ
หรือไปยึดอำนาจตามที่คนที่ปิดเส้นทางเสด็จคือผมว่ากองทัพก็ต้องทบทวนสติเหมือนกันแต่ว่าที่บอกทั้งหมดที่เราพูดกันมาวันนี้เนี่ย คือเราจะปล่อยให้คนแบบนี้เนี่ยนะครับมาชี้อนาคตของประเทศนี้กันต่อไปหรือไม่ ผมว่าวันนี้ทางทหารผู้รับผิดชอบโดยเฉพาะกรณีเรื่องเส้นทางเสด็จควรจะได้แสดงความรับผิดชอบความคิดเห็นในเรื่องนี้อย่าคิดว่าธุระไม่ใช่ของท่านดูคำปฏิญาณตนแล้วเนี่ยมันเรื่องเกี่ยวข้องกับความจงรักภักดีทั้งสิ้น
ครับ ท่านผู้ชมครับรายการของเราเดินทางมาจนถึงนาที สุดท้ายพอดี ผมต้องเรียนก่อนกล่าวคำอำลาจากท่านว่าต้องขออภัยนะครับ ซุ้มเสียงของผม คงจะบอกท่านผู้ฟังท่านผู้ชมให้ทราบแล้วว่า เป็นไข้หวัด ก็ขอเวลาพักสักวันสองวันเท่านั้นก็คงจะเป็นปกติ แต่ว่าขอเวลาที่ว่าไม่ได้หมายความว่าไม่ออกรายการนะครับจะดื้อมาออกรายการทั้งทั้งที่เป็นหวัดอยู่นี่แหละครับ ครับเวลาเราหมดแล้วต้องกราบลาท่านผู้ท่านผู้ชมที่เคารพไปก่อนครับพรุ่งนี้พบกันนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ